แชร์อย่างเงี้ยดีมากฟังเรื่อง
หนูมีปัญหาจะแชร์หนูมีปัญหาจะแชร์มาเซอร์
อ่าเชิญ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 
คือหนูอ่ะเรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่สี่ขวบเรียนมาเป็นสิบเอ็ดปีเนี่ยมาเซอร์แล้วจนมาเจอโควิดอ่ะพ่อแม่หนูจ่ายตังค์ไม่ไหวเขาบอกว่าหนูต้องหยุดเรียนไปยาวเลย
ครับ เราอยากเรียนอยู่ไหมบัลเล่ต์อะเรายังอยากเรียนอยู่ไหม
อยากเรียนอยู่ค่ะ
เราสามารถช่วงนี้ที่พ่อแม่ไม่มีกำลังจ่ายเพราะอาจจะกระทบเรื่องเศรษฐกิจอันนี้พูดตรงๆใช่ไหมพ่อแม่อาจจะกระทบเรื่องเศรษฐกิจด้วยทำให้ท่านไม่สามารถจะมาจ่ายค่าบัลเล่ต์ซึ่งซึ่งมาสเตอร์คิดเองคิดเองนะคิดเองอาจจะไม่ถูกได้นะน่าจะแพงอยู่นะบัลเล่ต์เนี่ยเพราะมันเป็นเฉพาะทางจริงๆอะตอนนี้มาสเตอร์เข้าใจว่าโควิดมันทำให้กระทบเรื่องนี้ถูกไหมทำให้หนูอาจจะไม่ได้เรียนอย่างต่อเนื่องอาจจะต้องหยุดไปก่อนมาสเตอร์ใช้คำนี้ได้ไหมใช้ว่าชั่วคราวได้ไหมเพราะตอนนี้มันเกิดปัญหาโควิดเพราะฉะนั้นโควิดมันจะหายไปในช่วงไหนไม่รู้แล้วถ้าเกิดสมมติโควิดหายไปช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เรียนแต่พอโควิดหายไปพ่อแม่กลับมาภาวะการเงินดีขึ้นหนูอาจจะได้กลับไปเรียนก็ได้อันนี้ยังไม่รู้พูดไว้ก่อนเข้าใจความหมายใช่ไหมแต่ช่วงเนี้ยที่หนูยังไม่ได้เรียนเนี่ยช่วงเนี้ยที่หนูมีปัญหาคือหนูอยากเรียนแต่หนูไม่ได้เรียนอ่ะถามว่าเราสามารถ control เรื่องโควิดได้ไหมเรา control ไม่ได้มัน out of control มันมันนอกเหนือการควบคุมถูกป่ะแต่สิ่งที่ควบคุมได้ตอนนี้คือเราควบคุมตัวเราเองได้ถูกไหมถ้าเราอยากจะเรียนจริงๆทำไมเราจะเรียนไม่ได้ล่ะ YouTube มีไหมองค์ความรู้เดิมที่เคยเรียนมาเคยสั่งสมมามีอยู่ไหมทำไมเราจะเรียนไม่ได้ล่ะลองเปิด YouTube
ไม่มาสเตอร์คือแบบคือหนูเรียนกับครูเนี้ยมาสิบเอ็ดปีแล้วมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วมาสเตอร์แล้วมันหายไปอ่ะมันทำใจไม่ได้
ฟังก่อนครูเขายังไม่ได้จากไปไหนนะลูกครูเขายังอยู่นะลูกเขายังไม่ได้เสียชีวิตใช่ไหมครับไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจนะครับคือเรื่องแบบนี้เป็นเรื่อง basic มากฟังนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือมันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวฟังนะศาสนาที่เคยสอนทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเข้าใจความหมายปะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเคยพูดประโยคนี้จำได้ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือภาวะโควิดมันเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้มันยังตั้งอยู่อีกสักพักมันจะดับไปมันไม่อยู่กับเราตลอดไปหรอกเชื่อป่ะโควิดนะแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่มันจะดับไปแต่มันต้องดับไปแน่และตอนนี้ไอ้โควิดที่มันตั้งอยู่เนี่ยตอนนี้มันตั้งอยู่กับเราเนี่ยมันดันไปส่งผลกระทบต่อบ้านคือส่งผลกระทบเรื่องการเงินทำให้พ่อแม่ไม่สามารถส่งให้หนูเรียนกับครูที่หนูรักมากคนนี้ที่เป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหนูได้แต่มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวมันไม่ใช่เรื่องถาวรที่หนูจะจากกับครูนี้ไปตลอดชีวิตมาสเตอร์เชื่อว่าหนูต้องมีไลน์หรือเบอร์โทรครูคนนี้ถ้าหนูคิดถึงครูคนนี้หนูสามารถติดต่อครูได้คนเราไม่สิ้นไร้การสื่อสารหรอกจริงป่ะหนูสามารถสื่อสารด้วยวิธีอะไรก็ได้โทรหาได้ไหมมันได้ทั้งนั้นใช่ป่ะเพื่อจะรอว่าวันหนึ่งหนูจะได้กลับไปหาครูคนนี้อีกหนูคิดถึงครูใช่ไหมครูขาตอนนี้พิษโควิดหนูอาจจะไปเรียนกับครูไม่ได้แต่เดี๋ยววันหนึ่งหนูจะต้องไปเรียนกับครูเหมือนเดิมค่ะและช่วงที่เรายังไม่ได้เรียนกับครูคนนี้หนูอาจจะขอเทคนิคการซ้อมคนเดียวที่บ้านก็ได้ครูคงไม่ใจร้ายหรอกครูก็ต้องให้ทริคหนูมาแล้วเพื่อให้หนูไปซ้อมอยู่คนเดียวอาจจะเปิด YouTube แล้วซ้อมไปพลางๆแต่พอโควิดหมดไปถ้าหนูแสดงเจตจำนงว่าหนูอยากเรียนจริงๆมีเหรอพ่อแม่จะไม่สนับสนุนเพราะฉะนั้นเสียใจได้ลูกแต่มันก็แค่เวลาชั่วคราวเท่านั้นน่ะมันเกิดมาแล้วผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เรื่องความจริงอันเนี้ยมันเป็นแค่ต้นปลายมันคือหนูอ่ะมันทำให้หนูนอนไม่หลับ
คือหนูไปคิดแทนไง
คืนนี้หนูไม่ได้นอนทั้งคืนเลยมันเซอร์มันคิดมากอ่ะ
หนู <laughs> หนูไปคิดหนูไปคิดในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงไงอนาคตมันเปลี่ยนแปลงได้สมมติว่า อ่ะมาสเตอร์เอาเรื่องจริงมาพูดสมมติว่ามาสเตอร์บอกว่าจะมีคนคนนึงจะอ่ะสมมติเอาทีมงานมาสเตอร์ก็ได้ทีมงานมาสเตอร์เนี่ยก็บอกว่าจะไม่ทำงานกับมาสเตอร์ยอดอีกต่อไปแล้วหลังจากเขาจบม หก ซึ่งมาสเตอร์ก็ต้องยอมรับเพราะชีวิตของเป็นของเขาถูกป่ะตอนนี้มาสเตอร์มีทีมงานนักเรียนช่วยมาสเตอร์นึกออกป่ะเขาอยู่กับมาสเตอร์ตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก แล้วถามว่าหลังจบม หก มาสเตอร์สามารถไปควบคุมชีวิตเขาได้ไหมเขาอยากไปมีเส้นทางของเขาไปเรียนต่อมาสเตอร์ก็ต้องปล่อยเขาไปถูกป่ะทั้งที่ใจเขาใจมาสเตอร์อยากให้เขาอยู่กับมาสเตอร์ต่อแต่มาสเตอร์ทำอะไรเขาได้ป่ะมาสเตอร์ทำอะไรไม่ได้เลยถูกป่ะเพราะเป็นสิ่งที่เขาจะไปใช่ป่ะแต่ตอนนี้เขายังอยู่กับมาสเตอร์ไหมณตอนนี้ณวันนี้เขายังอยู่กับมาสเตอร์ไหมเขายังอยู่เขายังเขายังช่วยงานเนี่ยเขายังเซ็ตกล้องเซ็ตไฟมาสเตอร์อยู่เลยอะเพราะฉะนั้นเราจะไม่คิดถึงอนาคตเพราะอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่มันสิ่งที่เขาอาจจะไปเขาอาจจะไปจริงๆก็ได้หรือเขาอาจจะอยู่ต่อก็ได้มันยังมาไม่ถึงเราไม่รู้อะนึกออกป่ะกำลังเก็บเอาความคิดที่มันยังมาไม่ถึงมันเป็นอนาคตเอามาคิดมากอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นอะมันอาจจะเกิดแบบนั้นก็ได้หรือมันจะไม่เกิดก็ได้อะเราไม่รู้อะแต่เราไปคิดไปก่อนแล้วอะแล้วเราก็ไปฟุ้งซ่านกับมันอะแล้วถามว่าสุดท้ายคนที่เครียดคือใครมาสเตอร์เครียดเหรอเปล่าเลยไอ้บูมเครียดเหรอไม่ใช่เอยเครียดเหรอเปล่าเลยไม่มีใครเครียดเลยอะเครียดอยู่คนเดียวแล้วเครียดทำไมอะครับมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอะชีวิตเราก็เครียดมากพอแล้วเราเราคงไม่ต้องเอาเรื่องอื่นๆที่มันยังมาไม่ถึงมากดดันเราเครียดมากกว่าเดิมมั้งซึ่งไม่รู้เครียดแล้วได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาชีวิตทำให้มันมีความสุขดีกว่ามาสเตอร์เชื่ออย่างหนึ่งการคิดในแง่ดีมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะเข้าใจที่มาสเตอร์พูดไหมลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเครียดตอนนี้มาสเตอร์ขอให้กำลังใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปคิดอนาคตและตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าใจที่มาสเตอร์พูดจริงๆต้องฟังมาสเตอร์ดีๆนะลูกตอนนี้มันเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแค่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นตอนนี้ จงมองในแง่ดีจงมองสิ่งที่ดีจงคิดดีๆทำในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างนี้ถูกแล้วความรักของการเล่นบัลเล่ต์แล้วทำไมต้องไปเสียใจในสิ่งที่รักมันด้วยล่ะมาสเตอร์ก็น้ำตาซึมมาเลยเนี่ย